สวัสดีค่ะนักเรียน ชั้นป สาม ห้องหนึ่งห้องสองและก็ห้องหกทุกคนรวมทั้งผู้ปกครองด้วยนะคะ วันนี้ มาสอนต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เรื่องการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากและจากมากไปน้อย มาสอนต่อจากอาทิตย์แรกของการเปิดเรียนนะคะอาทิตย์แรกอาทิตย์นั้นคุณครูอัดคลิปไว้แล้วทีนี้ก็ส่งให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด นะทำเรียนจากคลิปแล้วก็ทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียน พออาทิตย์ถัดมาเนี่ย คุณครูก็จะแจกใบงานไป ทีนี้ใบงานนั้นน่ะ มันเป็นใบงานที่ใบงานที่หนึ่ง สอง สาม สี่ นะจะเป็นใบงานที่ ซ้ำกับที่ครูสอนไปแล้วเพราะฉะนั้น นักเรียนก็ให้มาทำในในใบงานจนถึง หัวข้อ หนึ่งจุดสี่ ทีนี้ต่อด้วย หนึ่งจุดห้า เนี่ยคุณครูจะต้องสอนก่อน นะคะจะต้องสอนก่อนบางคนก็เข้าใจก็ทำไปบ้างแล้วไปก่อนล่วงหน้าแล้วก็ได้แต่นะเอาเป็นว่าคุณครูจะสอนก่อนนะคะใครที่เข้าใจก็ทำไปก่อนไม่ว่าในหนังสือในใบงานน่ะนะคะแต่ทีนี้ นะ คุณครูจะ สอนเรื่องการเรียงลำดับ จำนวนซึ่งต่อจากวันก่อนนะคะ แล้วก็จะมีในใบงานในหน้าที่แปด หน้าที่แปดหน้าที่เก้านะคะทีนี้ก่อนที่จะสอน เรื่องการเรียงลำดับจำนวนต่อจากการเปรียบเทียบจำนวนน่ะนะคะ ก็จะ ทำความตกลงกันใหม่ เรื่องการส่งงานน่ะนะคะอาทิตย์แรกคุณครูให้ผู้ปกครอง ถ่ายรูปและส่งให้คุณครูตรวจนะคะ ถ้าเป็นไปได้อะนะ ส่วนส่วนใหญ่อะก็ทำส่งวันต่อวันนะถูกแล้ว คุณครูก็จะได้ตรวจวันต่อวันแต่บางคนถ้าไม่ทันจริงๆให้วันถัดไป บางคนวันถัดไปก็ไม่ได้วันถัดไปต่อต่อไปก็ยังไม่ได้ก็ครูก็ให้โอกาสไปจนถึงวันอาทิตย์ วันอาทิตย์คิดคิดว่าเชื่อว่านะคะผู้ปกครองหลายท่านก็คงจะหยุดงานในวันอาทิตย์คงจะสะสางงานให้ให้น้องๆได้ ให้เด็กๆได้แต่ทีนี้ ก็ยังมียังค้างอยู่อีกนะคะ ก็ ไม่รู้ว่าเหตุ เหตุขัดข้องตรงไหนมีปัญหาอย่างไรกรุณาชี้แจงด้วยนะคะผู้ปกครองที่ ไม่ได้ส่งงานบางคนอาจจะลืมนะอาจจะลืมหรือบางคนส่งมาแล้ว ส่งแล้วส่งวันที่สี่ส่งแล้วพอวันที่ห้าก็เอาวันที่สี่อะไรส่งอีกของวันที่ห้าไม่ได้เอามาส่งอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นการส่งซ้ำกัน อาทิตย์แรกที่คุณครูให้ทำเนี่ย ทุกคนที่ส่งมาเนี่ย ส่งในไลน์ส่วนตัวนะคะขอให้ส่งในไลน์ส่วนตัวเราตกลงแล้วว่าส่งในไลน์ส่วนตัวแต่ถ้าเกิดส่งในไลน์กลุ่ม นะในไลน์กลุ่มถ้าเกิดว่าครูไปดู นะคุณครูจะไม่ตรวจให้นะคะครูจะเช็คชื่อให้อย่างเดียว นะคะ แต่สามทับหก นะขอขอขอย้ำสามทับหกเนี่ย ส่งในไลน์กลุ่มไม่ควรเลยนะคะเพราะว่ามีหลายวิชาที่อยู่ในนั้นเขาก็ให้ส่งในนั้นซึ่งมันเยอะมากคุณครูไม่ดูให้นะคะเพราะมันมันเยอะเพราะฉะนั้นส่งในไลน์ส่วนตัวอย่างเดียว ส่วนบสามทับหนึ่งทับสองเนี่ย จะมีเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์ของครูอย่างเดียวคุณครูไล่ดูได้ มันไม่เยอะ นะคะเพราะฉะนั้น นะจำเป็นอะนะถ้าให้ครูตรวจนะอยากให้ครูตรวจให้เนี่ยนะคะต้องส่งในไลน์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ถ้าส่งวันต่อวันนี้ดีมาก นะบางคนส่งวันต่อวันไม่ส่งไปส่งวันวันต่อไปสมมติว่าของวันที่สี่ก็ไปส่งวันที่ห้า พอของวันที่ห้าก็เอาของวันที่สี่มาส่งอีกซึ่งซ้ำ นะทุกคนที่ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคุณครูไม่ได้ลบค่ะ มันจะอยู่ใน บันทึกอยู่ในโทรศัพท์ของคุณครูถ้าเกิดว่าผู้ปกครองบอกว่านี้ส่งแล้วนะส่งแล้วนะคุณครูก็จะไปไล่ดูว่าส่งแล้วยัง ว่าบางทีครูก็อาจจะตรวจแล้วก็ลืมเช็คให้ก็ได้แต่นี้นักผู้ปกครองติงมาว่าอ่าส่งแล้วนะส่งแล้วนะครูยังไม่เช็คอ่าครูก็จะมาตรวจสอบให้ว่าครู ครูครูครูตรวจให้แล้วหรือนักเรียนหรือผู้ปกครองส่งให้หมดแล้วนะบางคนส่งซ้ำนะคะส่งซ้ำอย่างเช่นของวันที่สี่ส่งวันที่สี่แล้วพอวันที่ห้าของวันที่ห้ายังไม่ทำเอาของวันที่สี่มาส่งอย่างเงี้ยเป็นการส่งซ้ำเพราะฉะนั้น วิธีแก้ปัญหาในการส่งซ้ำนะคะ ขอให้ให้ผู้ปกครองช่วยทำแบบนี้นะคะ คือถ้าส่งมาแล้วครูตรวจแล้วว่าถูกผู้ปกครองก็ดูแล้วว่าถูก ขอขอร้องให้ผู้ผู้ปกครองไปตรวจ ในสมุดของเด็กให้คุณครูด้วยจะได้รู้ว่าเอออันนี้ส่งแล้วครูตรวจให้แล้วถูกนะผู้ปกครองก็ไปตรวจถูกในสมุดของเด็กๆนะจะได้กันว่าเออ เออ การไม่ให้ส่งซ้ำนะนะคะอันนี้นี่คือปัญหาที่เจอนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่า มีปัญหาไม่ทันจริงๆนะคะขอจนสุดท้ายคือวันอาทิตย์ สิ้นสัปดาห์วันนั้นก็จะครูก็จะให้โอกาสอีกหนึ่งวันและครูก็จะเช็คและหลังจากนั้นครูจะไม่เช็คแล้วล่ะคุณครูก็จะไปเช็คของในสัปดาห์ใหม่แล้วล่ะค่ะนะคะนะคะขอร้องว่า เอ่อ สิ้นสุดของสัปดาห์ก็คือวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์เย็นนะคะ นะแล้วก็ครั้งต่อต่อไปก็ ก็ขึ้นสัปดาห์ใหม่ ก็เริ่มกันใหม่นะคุณครูจะพยายามให้การบ้านแต่น้อยนะคะ จะได้ไม่เป็นภาระมากนะคะ ที่ผ่านมาคุณครูก็เกรงใจนะคะผู้ปกครองเอ่อมีภาระเอ่อเป็นภาระตรงนี้แต่มันจำเป็นนะคะครูก็จะไม่ พยายามให้การบ้านเยอะนะคะ โอเค ทำความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาต่อกันเลยนะคะในเรื่อง การเรียงลำดับจำนวนนะคะ อ้ออีกชี้แจงอีกเรื่องหนึ่งนะคะการเรียงลำดับจำนวนเนี่ยที่คุณครูจะสอนต่อไปเนี้ย ทุกวันคุณครูจะให้ทำในหนังสือเรียนด้วย แต่ถ้าถ้าไปตรงกับในใบงาน นักเรียนก็จะต้องทำในใบงานด้วย แต่ที่จะส่งถ่ายรูปส่งครูเฉพาะ ในหนังสือใน ที่ทำในหนังสือเรียนแล้วก็ทำในสมุดเท่านั้น ใน ใบงานจะ ไม่ต้องส่งนะคะไม่ต้องถ่ายรูปส่งครูนะเพราะจะเป็นภาระกับผู้ปกครองเยอะเกินไปอันนั้นคุณครู จะเอาไปตรวจที่โรงเรียนนะคะวันเปิดเรียนเมื่อไหร่ ให้เด็กๆนำไปส่งครูนะคะคุณครูจะให้ถ่ายรูปส่งเฉพาะ ในสมุดที่คุณครูให้ทำในสมุดเท่านั้นนะคะ จะได้ลดภาระผู้ปกครองไปนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วเราไปลุยต่อกันเลยในหัวข้อ หนึ่งจุดห้า การเรียงลำดับจำนวนนะคะวันนี้เรามาต่อเลยนะคะ ในหัวข้อ หนึ่งจุดห้า นะคะในหัวข้อ หนึ่งจุดห้า เรื่องการเรียงลำดับจำนวน หัวข้อนี้เขาให้เรียนสองชั่วโมง วันนี้เรามาดูจุดประสงค์กันก่อนนะคะ จุดประสงค์ เขาต้องการให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวน จากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อยได้นะคะ นี่บัตรตัวเลขนะค่อยไปเจอกันที่โรงเรียนไปดูไปเล่นย้อนหลังกันนะคะโอเครู้จุดประสงค์แล้วเรามาดูหน้าถัดไปเลยนะคะ หน้านี้นะคะในหนังสือเรียนของนักเรียนก็คือหน้า หน้ายี่สิบสาม นะคะ หน้ายี่สิบสาม นะเรื่องเตรียมความพร้อมนะคะพัฒนาความรู้ของนักเรียน นักเรียนดูไปพร้อมกับครูนะคะ นะ ดูค่ะอ่า สมมุติว่า นะ นักเรียนอยากจะซื้อจักรยาน สักคันนะคะจักรยานเนี้ยแหละ นะคะ มีอยู่ร้าน A นี่คือร้าน A นะคะขยายใหญ่หน่อยนี้ร้าน A ราคาเท่าไหร่เอ่ยร้าน A นะคะ ร้าน A ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะจักรยานอันเดียวกันเหมือนกันเป๊ะร้าน B ราคา หกพันเก้าสิบ ร้าน C ราคา ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ เนี่ย ถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะเลือกซื้อร้านไหนนะให้ราคาถูกที่สุด นะ ถูกที่สุดร้านไหนจะมาดูมาพิจารณานี่ นะจำนวนสามล้านเนี่ยจำนวนราคาสามล้านเนี่ย ต่างกัน นะคะ มากน้อยไม่เท่ากันเพราะนั้นเราจะมาดูว่าอันไหนน้อยสุดราคาที่ถูกสุด นะคะเพราะนั้นมาดูหลัก จำนวนหลักร้าน A ก็มี สี่หลักร้าน B ก็สี่หลัก ร้าน C ก็สี่หลักนะพิจารณา ตามลำดับนี้นะคะ ในเมื่อสี่หลักเท่ากันเราก็มาดูหลัก ทางซ้ายมือที่มากที่สุด สังเกตดูนี่เขาให้มาแล้วในกรอบขาวๆเนี่ย ร้าน A หลักที่มากที่สุดคือหลักพันก็คือห้า นะอยู่ในหลักพันมีค่ากับห้าพัน ส่วนร้าน B หกอยู่ในหลักพันนะ มีค่าหกพัน ร้าน C ห้าในหลักพันนะ มีค่าเท่ากับห้าพันนะเราพอสรุปได้แล้วนะคะ ร้านที่แพงที่สุดราคามากที่สุดก็คือร้าน B ร้านนี้นะคะร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ร้าน B นี่เราตัดไปร้าน B เราไม่ซื้อเพราะเพราะแพงมากนะใครจะไปซื้อละจักรยานสเปคเหมือนกัน รูปร่างเหมือนกันแต่ราคาแพงกว่าเขาเราไม่เอาร้าน ร้าน B เราไม่เอานะคะ แล้วทีนี้เหลือร้าน A กับร้าน C แล้วล่ะค่ะ ร้าน A กับร้าน C ก็ จำนวนสูงสุดก็คือสี่หลักเหมือนกัน นะทีนี้เลขโดดในหลักพันก็คือห้าพันเหมือนกัน ทีนี้ จะเอายังไงทีนี้ อ่าฟันธงยังไม่ได้ว่าจะซื้อร้านไหนเพราะนั้นเพราะว่าหลักพันมันห้าพันเท่ากันทีนี้เรามาดูหลักถัดมาก็คือหลักร้อย นี่เราเปรียบเทียบแล้ว ร้าน A หลักร้อยเก้า มีค่าเก้าร้อย ร้าน C หลักร้อยแปดอย่างเงี้ยเอาไอ้ตรงเออหลักร้อยแปด นะมีค่าเท่ากับแปดร้อย นะจะได้ว่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ราคาแพงกว่าก็คือมากกว่านั่นเอง ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ ดังนั้นนักเรียนสามารถเรียงลำดับไปก่อน จากน้อยไปมากดูนะ น้อยสุด น้อยสุดก็คือร้าน C ต่อมาร้าน A แล้วก็ร้าน B แพงสุด นะนักเรียนตัดสินได้เลยว่านักเรียนควรจะเลือกซื้อร้านไหน นั่นคือเลือกซื้อร้าน C ได้ราคาถูกที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นในชีวิตประจำวันของนักเรียนก็เหมือนกันนะคะ นักเรียนจะซื้อของอะไรสักอย่างนักเรียนต้องไปสืบราคาว่าร้านไหน ราคาถูกสุด เราก็ไปซื้อร้านนั้นเพื่อเป็นการประหยัดเงินนะคะ เป็นการประหยัดเงินของผู้ปกครองนะคะ หรือว่าเวลานักเรียนโตขึ้นนักเรียนก็จะตัดสินใจถูกว่า ควรจะซื้อร้านไหนไม่ใช่เห็นไปดูร้านเดียวแล้วซื้อเลยอย่างเงี้ย มัน มันไม่ใช่นะคะ เราต้องควรสืบราคา เพราะว่าของแต่ละอย่าง แต่ละร้านมันไม่ขายอยู่ร้านเดียว มีขายอยู่หลายๆร้าน เราก็ต้องไปสืบราคาก่อน แล้วค่อยตัดสินใจซื้อว่าควรจะซื้อร้านไหน เพราะเหตุใด นะ ก็คือซื้อร้านที่ราคาถูกที่สุดนะคะ จ่ายแพงกว่าทำไมนะคะ เราประหยัดเงินนะคะ โอเค ไปต่อเลยค่ะ ไปต่อ อุ้ย อ่า ทีนี้มาดูตัวอย่างหน้านี้ อุ้ย โอเค โอเค อ่า อ่ะ ดูตัวอย่างหน้านี้นะคะ โอ้เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากของจำนวนที่เขาให้มา โอ้ มีกี่จำนวนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จำนวนนะคะเนี่ย นี่ ในสี่จำนวนนี้ จำนวนที่หนึ่ง มีห้าหลัก จำนวนที่สองมีสี่หลัก จำนวนที่สามมีห้าหลัก จำนวนที่สี่ก็มีห้าหลัก อ่า ทีนี้เขาบอกว่าเรียงจากน้อยไปมาก นักเรียนต้องอ่านคำสั่งดีๆนะคะ บางคนเขาให้เรียงจากน้อยไปมาก นักเรียน ไปเรียงจากมากไปน้อยผิดเลยนะ ทีนี้มาพิจารณาตามเขาเลยนะคะ นี่เลย พิจารณา นะตะกี้พิจารณาแล้วจำนวน ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งสี่หลักและห้าหลัก จำนวนที่มีหลักมากนั่นคือค่ามาก จำนวนที่มีหลักน้อยมันคือมีค่าน้อยสุด นะ เพราะนั้นดูตรงนี้ หกพันแปดร้อยเก้าสิบ เป็นจำนวนสี่หลักนะ ส่วน หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ สี่หมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง เป็นจำนวนห้าหลัก จะได้ว่า อ่า หกพันแปดร้อยเก้าสิบ น้อยที่สุด น้อยที่สุดแล้วเราก็มา ตั้งไว้ ทีนี้เรามาเหลือมาพิจารณาสามหลักนี่ เอ้ยโทษ พิจารณาสามจำนวนนี่ นะสามจำนวนนี้มาดูหลักทางซ้ายมือเพราะมันห้าหลักทั้งหมด เพราะฉะนั้นห้าหลักทั้งหมดเรา เปรียบเทียบไม่ได้ว่าอันไหนมากสุดอันไหนน้อยสุดเราก็มาดูหลักซ้ายมือสุดนี่หลักหลักหมื่นเป็นเลขหนึ่งจำนวนนี้จำนวนนี้หลักหมื่นเป็นเลขสี่ จำนวนนี้หลักหมื่นเป็นเลขสี่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจำนวนห้าหลักหลักที่อยู่ซ้ายมือสุดคือหลักหมื่นนะมาดูในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ค่ะนี่นี่นี่ที่ขอเปรียบเทียบเนี่ย หลักหมื่นเป็นหนึ่ง นะหนึ่งในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับหนึ่งหมื่น เพราะฉะนั้นเราฟันธงได้เลยว่าหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบในจำนวนสามหลักเนี้ย แต่เอ้ยในจำนวนสามจำนวนเนี้ย จำนวนนี้ มีค่าน้อยที่สุดนะนี่คือน้อยที่สุดอันนี้นะหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบน้อยที่สุด ดังนั้นก็จะได้ว่าเอ่อ จำนวนที่น้อยที่สุดคือ หกพันแปดร้อยเก้าสิบ และต่อมาคือ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพราะฉะนั้นเหลืออีกสองจำนวนจะเอาอะไรมาใส่ก่อน นะคะเพราะฉะนั้นเราก็มาดู มาดูพิจารณาสองจำนวนนี้ เพราะมีหลักหมื่นเป็นเลขสี่เหมือนกัน นะเลขโดดทางซ้ายมือสี่หมื่นเท่ากันเพราะนั้นมาพิจารณา เลขโดดในหลักพันเนี่ยพิจารณาสองจำนวนนี้นะคะนี่ที่เขาให้มาพิจารณาในหลักพัน จำนวนข้างบนหลักพันเป็นสอง สองพัน จำนวนล่างหลักพันเป็นหกพันเพราะนั้นเรา ฟันธงได้เลยว่า สี่หมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบ จะน้อยกว่า สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ดังนั้นเรียงลำดับจำนวนได้อย่างนี้ค่ะนี่คือเอาจำนวนที่น้อยสุดแล้วก็มาก ขึ้นอีกหน่อยมากขึ้นอีกหน่อยจนถึงมากสุดอยู่หลังนะเขาบอกว่าเรียงจากน้อยไปมากโอเคเข้าใจนะคะดูค่ะดูต่อไป เพราะนั้นนี่เลย ทำแบบฝึกหัดหน้ายี่สิบห้า นะคะหน้ายี่สิบห้า มีกี่ข้อเอ่ย มีแค่สองข้อ นะคะหน้ายี่สิบห้า มีสองข้อข้อใหญ่ และมีข้อใหญ่ข้อย่อยอยู่อีกเพราะฉะนั้นนักเรียนทำหน้ายี่สิบห้านะคะ นี่คือทำแบบฝึกหัดเด็กๆทำหน้ายี่สิบห้าลงในสมุดนะคะเขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะลูกนะ นะโอเคเวลาที่เหลือ เด็กๆทำแบบฝึกหัดเลยค่ะ ทำเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งครูเลยนะคะ โอเคชั่วโมงนี้ แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ